สวัสดีครับ AONECARSTUDIO ครับ วันนี้เรามากันที่นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Innova Crysta นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งออปชั่นเสริมนะครับ กันที่นอกสถานที่เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันเลยครับ ครับผมมาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานนะครับ ครับผมมาที่ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เท้านะครับ ครับผมกลอนบนนะครับ เป็นกลอนดูดเดิมของลูกค้านะครับ ครับผมสวิตช์นะครับ เราใส่ไว้ที่เบ้ามือจับเดิมนะครับ สายไฟจากโช้คนะครับ เราก็ร้อยเข้าลูกยางเดิมนะครับ ไม่มีการเจาะตัวถังเพิ่มนะครับ ครับผมส่วนกลอนล่างก็เป็นของเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองใช้งานนะครับ ครับผมแล้วก็เปิดปุ่มเดิมของฝาท้ายก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับผมเซ็นเซอร์เท้าเตะปิดก็ได้นะครับ ครับผมฟังก์ชันต่อมานะครับ เปิดใช้งานจากรีโมทเดิมของรถนะครับ หรือว่ารีโมทสำรองก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ กดคลายล็อก3ครั้งครับ ครับผมปิดก็คลายล็อก3ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมต่อมานะครับ เราไปดูกันที่สวิตช์ที่คอนโซลหน้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไฟรถนะครับ จะมีไฟขึ้นที่สวิตช์ด้วยนะครับ ครับผม ลองใช้งานนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองปิดนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ วิดีโอของเราไม่มีการแต่งเสียงนะครับ นี่นะครับ วางและดูดเลยนะครับ ปิดนิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีเสียงกระแทกเลยนะครับ ครับผมแล้วก็ลูกค้าปลดล็อกหน้าจอเพิ่มด้วยนะครับ เรามีสวิตช์ใส่ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ครับผมปลดล็อกหน้าจอนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ เราก็จะสามารถใช้เครื่องเล่นได้ปกตินะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ ลูกค้าเพิ่มเป็น Quick Charge 3.0 นะครับนี่ครับเป็นไฟสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ไฟออกเต็มทั้ง2ช่องนะครับ เต็ม 3.0 แอมป์นะครับ ครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นพับกระจกออโต้นะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองล็อกรถนะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราล็อกรถนะครับ กระจกก็จะพับให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราคลายล็อกนะครับ กระจกก็จะกางออกให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ ครับสนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ AONECARSTUDIO ครับ ขอบคุณครับ